สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ <laughs> มื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาไปบุกโรงงานค่ะ ไปบุกโรงงานผลิตปุ๋ยของบุ๋ม เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไป เตรียมหมวกค่ะ เตรียมหมวก ผ้าปิดหน้า ผ้าปิดจมูก แล้วก็จะเป็นแว่นตากันฝุ่นค่ะ กันฝุ่น กันสิ่งต่างๆเนาะ สิเข้าตาเฮา ถุงมือค่ะ เสื้อแขนยาว แต่งตัวให้มิดชิดค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาไปบุกโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ของบุ๋ม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ ว่าเป็นอิหยัง
นี่ค่ะ โรงงานผลิตปุ๋ยของบุ๋ม ปุ๋ยอินทรีย์พุ้นน่ะ กองไว้ บุ๋มก็จะเข้ามาตักทุกๆอาทิตย์ค่ะ เข้ามาตักทุกๆอาทิตย์ แต่ว่าจะทำความสะอาดทุกๆ 2 ถึง 3 วันค่ะ นี่ก็จะเป็นพนักงานของบุ๋มค่ะ มีทั้งหมด 11 ตัว อายุได้ประมาณ 3 เดือนแล้ว นี่ 3 เดือนที่บุ๋มได้ทดลองผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ระหว่างเป็ดเทศกับเป็ดปักกิ่งเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ น่ารัก เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปเบิ่งวิธีจัดการคอกของบุ๋มค่ะ เฮ็ดจั่งใดบ่ให้เขาส่งกลิ่นเหม็นไปบ้านอื่นเนาะ เนี่ยบุ๋มก็จะมากวาดไว้ค่ะ พยายามอย่าให้คอกเปียกค่ะ ถ้าคอกเปียกเขาจะมีกลิ่นค่ะ เป็ดเนี่ย ผู้ใดเลี้ยงเป็ดจะรู้เลยค่ะ แต่ว่าบุ๋มก็เลี้ยงในปริมาณที่น้อยเนาะ บุ๋มก็บ่ได้เลี้ยงหลาย บุ๋มจะมีทั้งหมดสามคอกค่ะ คอกแม่พันธุ์ คอกอนุบาล แล้วก็จะมีคอกอนุบาลแรกเกิดพร้อมค่ะ เนี่ยบุ๋มก็จะมากวาดไว้แบบนี้ค่ะ กวาดไว้ทุกๆมื้อ แทบจะทุกๆ 2 ถึง 3 มื้อค่ะ จะมากวาดไว้ แต่ว่าจะเข้ามาตักทุกสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวจะพาตักบัดนี้ บุ๋มก็จะตักแบบนี้ค่ะ ตักแล้วบุ๋มก็จะยกไปด้านนอก เอาไปไว้ถ่าหมักดิน หรือว่าเอาไปผสมดินสำหรับปลูกเนาะ ปุ๋ยของเฮาก็ได้แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว ตากมาเป็นสัปดาห์แล้วนี่ เขาแห้ง เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหน้าร้อนเนาะ ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝน บุ๋มก็จะตักออกไปตากไว้ด้านนอกค่ะ ก็สิบ่เอาไว้แบบนี้ ถ้าเกิดเฮาเอาไว้แบบนี้ มันก็จะส่งกลิ่นเหม็นค่ะ ส่งกลิ่นเหม็นก็จะตักออก มันต้องมีเวลาให้เขาค่ะ บ่ว่าเฮาจะเลี้ยงอิหยังเนาะ เฮาก็ต้องมีเวลาดูแล บ่ว่าจะดูแลเขา ดูแลคอก ทำความสะอาด พยายามอย่าให้ส่งกลิ่นเหม็นค่ะ แล้วก็บุ๋มพยายามที่จะบ่ให้คอกของเขาเปียก เดี๋ยวก็ตักไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปเบิ่งการจัดการแล้วก็การให้น้ำของบุ๋มเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มไปปล่อย บุ๋มเปลี่ยนน้ำให้เขาแล้ว ทำความสะอาดออกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมายกตะกร้าสีฟ้าๆ น่ะออกไปค่ะ เดี๋ยวบุ๋มไปปล่อยเขามากินน้ำก่อน ปล่อยเขามากินน้ำ เวลาบุ๋มเข้ามาทำความสะอาดทุกครั้งเลย บุ๋มจะขังเขาไว้แบบนี้ค่ะ มันจั่งบ่ยุ่งยากเนาะ มันจะง่ายในการทำความสะอาดคอก ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับคอกนอนของเขาค่ะ แต่เวลาให้อาหารบุ๋มจะให้ปล่อยเขาไปกินอาหารด้านนอกค่ะ ปล่อยเขาไปกินอาหารด้านนอก เดี๋ยวหลังจากนี้ไปบุ๋มก็จะไปทำความสะอาดคอกอนุบาลแรกเกิด แล้วก็คอกแม่พันธุ์เนาะ จะมีทั้งหมดสามคอกค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาให้น้ำของบุ๋ม บุ๋มก็จะให้เป็นภาชนะยกสูงค่ะ ถ้าเกิดเฮาให้เป็นภาชนะที่ต่ำลงไป เขาก็จะลงเล่นค่ะ ลงเล่นก็จะเกิดการเฮ็ดให้พื้นที่ตรงเนี้ยเปียกแฉะ แล้วก็จะส่งกลิ่นเหม็น เวลาที่พื้นแฉะหรือพื้นเปียกจั่งซี้ค่ะ เขาจะเจาะค่ะ เขาจะเจาะ เขาก็สิสร้างความเสียหายให้บริเวณพื้นที่ของเฮาเนาะ บุ๋มก็จะพยายามที่จะให้เป็นภาชนะยกสูงเขาไว้ค่ะ เอาน้ำให้เขา เปลี่ยนน้ำทุกๆ เช้าแล้วก็ทุกแลงค่ะ เนี่ยเขาก็จะกินแบบนี้ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าให้อาหารก็จะปล่อยให้เขาไปเล่นน้ำด้านนอก เล่นน้ำไปย่างเล่น ไปกินผักกินหยังก็จะเป็นด้านนอกค่ะ นี่ล่ะ เวียกของบุ๋มนี่คืองานของบุ๋มค่ะ ทุกอย่างเราก็ต้องขยันขึ้นมาแหน่เนาะ เลี้ยงเป็ดค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ สำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชม รับชมก็เป็นเคล็ดลับนิดๆ หน่อยๆ เนาะ เวลาเลี้ยงเป็ดเนี่ย ผู้ใดอยากเลี้ยง ผู้ใดอยากเลี้ยงค่ะนี่ เลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงเป็ดน่ารักค่ะ บุ๋มมัก เดี๋ยวบุ๋มจะเอาลองเบิ่งไว้ค่ะว่าเขาจะเป็นหมันบ่เนาะ เพราะว่าบุ๋มผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะ ก็มีหลายคน หลายคนบอกมาว่าบ่แน่อาจมันจะเป็นหมันจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มลองเบิ่งก่อน เป็นหมันก็บ่เป็นหยังดอก บุ๋มฮักเขาแล้วแหมค่ะ บุ๋มฮักเขาบ่ให้ไข่ บุ๋มก็บ่กล้าขายเนาะ ก็บ่กล้าขาย บ่กล้าฆ่ากินเลยแหละ <laughs> ฮักเขาเลี้ยงหยังก็ฮักอันนั้น ก็ทำความสะอาดดูแลคือลูกนี่ล่ะค่ะ ไปกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ